ครับในวิดีโอนี้ก็จะ เป็นการสั่งซื้อสินค้า นะครับ เมื่อเปิด แอปมาแล้วนะครับ กดไปที่บัญชีของฉันนะครับ อ่าแล้วก็ล็อกอินเข้าระบบ ใส่ password เพื่อล็อกอินเข้าระบบนะครับ เราก็ไปที่ ซื้อสินค้าซ้ำ ลุ้นรับโชคใหญ่ ครับเมื่อกดเข้ามาดูสินค้าแล้วเราก็ มาดูรายละเอียดสักนิดหนึ่งว่า ผงซักฟอก ยู ไนน์ พลัส ว้าวนี่เป็นยังไงนะครับ ก็จะมี คำจำกัดความอย่างนี้ มีคุณประโยชน์อย่างนี้ ครับ ก็จะไม่ลงลึกนะครับ ก็จะ เพราะว่าวิดีโอนี้จะเป็นสาธิตการ ซื้อสินค้า เพื่อลุ้นโชคนะครับ เราก็ มีสองทางเลือกคือ เพิ่มไปยังรถเข็น ถ้าเราจะซื้อหลายตัวหรือว่าถ้า เราจะซื้อตัวเดียวเราก็บอกว่าซื้อสินค้าเลยนะครับ อ่า ก็ ผงซักฟอก ว้าว อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์ สอง พี วี ห้าสิบ ราคาต่อชิ้น สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ค่าจัดส่ง อ้าว ไม่มีค่าจัดส่ง ครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าวิธีการจัดส่งนะครับ วิธีการจัดส่ง จัดส่งโดยเคอรี่นะครับ แล้วก็เลือกวิธีการชำระเงิน หรือวิธีการก็ชำระด้วย คิว อาร์ Code แล้วก็ ตรงนี้ เลือกใช้ข้อมูลผู้สั่งซื้อ มันก็จะมีว่า ที่อยู่ที่จะส่งไปเนี่ย มันจะมีสองอย่างว่าใช้ข้อมูลสมาชิกหรือใช้ข้อมูลในฟอร์มต่อไปนี้ในการจัดส่ง ก็ขอแนะนำว่า ให้ใช้ข้อมูล ต่อไปนี้ ในการจัดส่งนะครับ คือคือถ้าใช้ข้อมูลสมาชิกเนี่ยแสดงว่าเราจะต้องไป ไปป้อนอยู่ในบัญชีของฉันแล้วเป็น เอ่อข้อมูลของเราอยู่แล้ว แต่ว่าในภาคปฏิบัติ ผมก็จะใช้วิธีนี้ ใช้ข้อมูลในแบบฟอร์มต่อไปนี้เป็นการจัดส่ง สำหรับในกรณีที่ว่าเรา ส่งให้ลูกค้าหรือว่าลูกค้าสั่งซื้อเราโดยที่เขายังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ เราก็กรอกชื่อ นะครับ อันนี้ก็กรอกชื่อของเรานะ แล้วก็ที่อยู่ เราก็ต้องกรอกที่อยู่ตรงนี้ลงไปนะครับ อ่า แล้วก็ บ้านเลขที่ถนน แล้วก็จะเป็นว่า จังหวัด ครับก็กรอกอำเภอ แล้วก็ มันก็จะไปถึงตำตำบลเลยนะ ตำบลแล้วรหัสไปรษณีย์ก็จะขึ้นมา และเบอร์โทรศัพท์นี้จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ของผู้รับสินค้านะครับ อ่า แล้วตรงรหัสสมาชิกนี่ก็คือว่าเราซื้อในนามของใคร ต่อจากนั้นก็ กดที่ยืนยันการสั่งซื้อ ครับ ก็จะมีข้อมูล คิว อาร์ Code ปรากฏ เราก็ ใช้โทรศัพท์มือถือ ที่มีแอปของธนาคาร เปิดไปที่หน้าสแกนจ่ายแล้วเราก็ เอามาสแกนจ่ายนะครับ สินค้า สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ ค่าส่งอีก ห้าสิบ บาทนะครับ รวมเป็น สามร้อย บาท แล้วก็ นี่คือการเสร็จสิ้น ต่อจากนั้นท่านก็รอรับของจากบริษัทนะครับ ก็ เอ่อ คำสั่งซื้อส่งไปแล้วก็บ่ายสอง บริษัทก็จะ นำส่งเคอรี่ แล้วท่านก็จะได้รับ สินค้า ในอีก สองสาม วัน ครับ ก็เป็นการสิ้นสุด วิดีโอ การสั่งซื้อสินค้าเพื่อ เพิ่มวัน เอ่อ การสั่งซื้อสินค้าเพื่อลุ้นโชค นะครับ แล้วก็ทุกวันที่หนึ่งก็จะมีการ จับรางวัล ที่เพจของบริษัทนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ